สวัสดีครับ หลายคนที่เคยติดตามผมมาเนี่ยนะครับ น่าจะคุ้นเคยกับบอร์ดนี้ดีนะครับ บอร์ดนี้เป็นบอร์ด high volt ประกอบฝีมือคนไทยนะครับ ซึ่งผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ซ่อมไม่เสร็จนะครับ เพราะว่ารออะไหล่ตัวรีเลย์อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวรีเลย์หาได้แล้วนะครับ ซึ่งไม่ใช่ผมที่หาได้นะครับ เป็นตัวลูกค้าเองเจ้าของบอร์ดที่หาได้นะครับ บอกว่ายืมเพื่อนมานี่นะครับ ส่งมาให้นะครับนี่ตัวตัวที่ยืมเพื่อนมานี่เปลี่ยนเข้าไปแล้ว อันนี้ตัวเดิมเป็นคอยยี่สิบสี่โวลต์นะครับอ่า ทีนี้รีเลย์ตัวใหม่ที่ลูกค้าส่งมา สิบสอง โวลต์ก็เปลี่ยนเข้าไปก็อย่างที่คิดนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ารีเลย์ยืมเพื่อนนะครับอ่าไม่ใช่มีแต่นาฬิกายืมเพื่อนนะรีเลย์ยืมเพื่อนก็มีนะโอเค ตอนนี้นะครับบอร์ดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน output ออกนะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ sine wave ปกติสวยงามนะครับ อ่าแรงดันนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าไม่มีโหลดล่ะเนี่ยถ้าไม่มีโหลดก็จะได้ประมาณ สองร้อย โวลต์นิดๆ เอ ซี นะครับ ถ้ามีโหลดแรงดันจะตกลงเหลือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะครับนี่นะโอเคโหลดตอนนี้อยู่ประมาณ แปดร้อย วัตต์นะครับทำไมถามว่ามันไม่อ่าทำไมมันไม่ออกถึง สองร้อยยี่สิบ เพราะว่านะครับแรงดัน ดี ซี ผมป้อนแค่สามร้อย โวลต์นะครับ เพราะว่า supply ตัวนี้มันจ่ายได้แค่ สามร้อย โวลต์ มันอ่าก็เลยนะครับทำให้ เอ ซี มันออกไม่ได้ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับ ถ้า เอ ซี จะออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ ดี ซี ฝั่งที่ป้อนเข้าเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเลยต้องมี สามร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี ขึ้นไปนะครับ จนถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ แรงดัน output ก็ถึงจะออกได้ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับอ่าทีนี้นะครับมี trick นิดนึงสำหรับใครที่อ่าซื้อบอร์ดพวกนี้มาทดสอบศึกษาประกอบใช้งานนะครับ เวลาอ่าทดสอบใช้งานเนี่ยนะครับ ไม่แนะนำให้ทดสอบการต่อไฟ เอ ซี การไฟฟ้าเข้าผ่าน bridge ไดโอดแบบนี้นะครับอ่าให้ทดสอบกับแผงนะครับ เวลาจะทดสอบบอร์ด เนื่องด้วยว่าถ้าเราเอา เอ ซี การไฟฟ้าป้อนเข้าฝั่งจุดนี้นะครับเขาออกแบบมาให้ต่อเลยบอร์ดนี้นะครับ เห็นไหมจุดต่อไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ถ้าเราเอาไฟว่านไฟบ้าน เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเข้าจุดนี้ พอมัน bridge rectify ออกมาแล้วนะครับ มันจะได้แค่ สามร้อย โวลต์นิดๆ ซึ่งนะครับบางทีมันไม่พอนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วนะ ถ้าจะให้ได้ เอ ซี output ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ต้องได้ ดี ซี ป้อนเข้าเนี่ยอย่างน้อย สามร้อยสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นไป ทีนี้ว่าถ้าเราเอา เอ ซี การไฟฟ้ามาเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าการไฟฟ้าตกหรือบางทีแม้กระทั่งมาเต็ม สองร้อยยี่สิบ bridge rectify ออกมาแล้วมันได้แค่ประมาณ สามร้อยอ่าสิบ สามร้อยสิบห้า สามร้อยยี่สิบ ซึ่งมันพอดีเกินไป มันจะปิ่มๆที่จะไม่พอ เพราะว่าอ่าทีนี้พอเจอโหลดปุ๊บ แรงดัน output มันตก เพราะว่าแรงดันชดเชยมันไม่มี แรงดัน output มันจะตก มันจะทำให้เราเข้าใจผิด เอ เวลาทำไมเจอโหลดแล้ว แรงดันตก เราก็จะไปหมุนเพิ่ม วี อาร์ เรื่อยๆ หมุนเพิ่มเรื่อยๆ ซึ่งมันจะทำให้เราหลงทางนะครับ เพิ่มแล้วมันยังไม่ขึ้นก็หมุนเพิ่มอีกเรื่อยๆ มันจะทำให้เราใช้บอร์ดเนี่ยผิดวิธีหรือว่าหลงทางปรับแก้ยากสุดท้ายนะครับ ก็ส่งซ่อมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บางทีมันไม่เสีย แต่เราปรับบอร์ดปรับ วี อาร์ มั่วเกินไปทำให้แรงดัน output มันเพี้ยนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะทดสอบบอร์ดนะครับ แนะนำให้ต่อไฟแผงเข้ามา หรือไฟจากไหนก็ได้ให้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี ขึ้นไปนะครับสำหรับทดสอบบอร์ด high volt ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับอย่าเอาแค่ สามร้อยถ้วนๆมานะนะครับ ต้อง สามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย โวลต์เลยนะครับ ถึงจะชัวร์นะครับ เวลาเราจูน output เนี่ย มันถึงจะออกได้แม่นยำนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ บอร์ดตัวนี้ซ่อมเสร็จก็เดี๋ยวส่งคืนลูกค้านะครับ ถามว่าทำไมนานนะครับ นานเลยจากคลิปนั้นจนถึงคลิปนี้กว่าจะเสร็จ เพราะว่าตัวรีเลย์ตรงนี้นะครับ หาที่ไทยไม่ได้นะครับ ไม่มีจำหน่ายที่ไทย ถ้าจะสั่งเท่าที่หาได้ตอนนี้คือสั่งจากจีนนะครับ สั่งจากเว็บ AliExpress ก็คือสั่งสั่งตรงจากจีนที่ไทยไม่มีขายนะครับอ่าแปลกไปบอร์ดออกแบบโดยคนไทยแต่อะไหล่ที่ไทยไม่มีขายนะครับ ต้องสั่งนอกนะอ่าแต่บอร์ดที่มาจากประเทศจีนอะไหล่ในไทยมีขายทุกชิ้นเลยนะครับนะแปลกดี